สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆแฟนคลับน้องๆ FC ช่องพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ และก็สวัสดีสมาชิกใหม่ที่เพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดินลันทีวีค่ะ วันนี้เปิดฉากซะสวยเลยนะ ฉากเปิดของวันนี้ก็เป็นผลงานของน้องยอดค่ะ พี่บุ้งกี่เห็นว่าผลงานของน้องยอดชิ้นนี้สวยดี ก็เลยนำมาเป็นฉากเปิดตอนต้นคลิปนั่นเอง เป็นไงคะทุกคนเห็นด้วยกับพี่บุ้งกี่ไหม ถ้าเห็นด้วยก็เอา ID ไปเลยค่ะ วันนี้ไม่รอช้านะคะ เพราะว่าคิวรีวิวนี่ยาวมากๆเลยค่ะ ผลงานชิ้นนี้ของน้องยอดก็เป็นหมู่บ้านผาเวียงตำบลภูคาจังหวัดน่านนะคะ สายตาพี่บุ้งกี่ย่ำแย่ลงทุกวันเลยสงสัยทำคลิปเยอะไปหน่อยเนาะ ID นี้น้องก็ได้ตกแต่งมากมายเลยนะคะ ทั้งถนนหนทางแล้วก็ที่ดินว่างเปล่า น้องทำเหมือนว่าจะประมาณว่ารีโนเวททั้งเมืองของซากุระเลยก็ว่าได้ ส่วนตรงนี้ค่ะก็เป็นใจกลางเมืองที่ทำเป็นร้านอาหารนะคะ โอ้โห ตู้เย็น3ตู้เลยเว้ยเฮ้ย <laughs> อะไรมันจะสุดยอดตั้งแต่ ID แรกเลย <laughs> น้องๆคนไหนสนใจ ID อ่ะเอาไปอีกรอบนี่ก็จะเป็น ID เมืองน่านของน้องยอดนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะน้องยอด เดี๋ยวเราไปต่อที่ ID ที่2ของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ID ที่2ของวันนี้ก็เป็นผลงานการตกแต่งบ้านของพี่บุ้งกีนั่นเอง ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานของน้องคิมค่ะ เดี๋ยวพี่บุ้งกีพาทัวร์ภายในบ้านของน้องคิมกันเลยดีกว่า น้องก็ได้เปลี่ยนบ้านเป็นสีฟ้านะคะทุกคน และการตกแต่งก็จะออกแนวสีฟ้าขาว ชุดรับแขกสวยมากๆเลยค่ะน้องคิม โอ้โห รักต้นไม้นะคะเนี่ย ต้นไม้เต็มบ้านไปหมดเลย ตกแต่งออกมาได้สวยดีค่ะ ไม่รกนะ สวยมาก ตู้เย็นก็สีฟ้า อุ้ยถูกใจพี่บุ้งกีนะเนี่ย ตู้เย็นสีฟ้าไม่พอของกินยังเต็มตู้เย็นอีกต่างหาก โอ้โห ID ที่1 ID ที่2นี้เอาไปเลย10คะแนนเต็ม <laughs> ฮ่าฮ่า พี่บุ้งกีหยอกๆนะคะ ปะเราไปดูภายในห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ ภายในห้องนอนก็ตกแต่งสวยมาก อุ้ยน้องคิมนี่เก่งนะเนี่ย ตกแต่งออกมาดีมากๆเลยค่ะ ส่วนในห้องน้ำนี่ก็สวยไม่แพ้กันเลย แฟนคลับรุ่นใหม่ๆนี่ก็ไม่แพ้รุ่นเก่านะคะ ทำออกมาได้สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เก่งกันทุกคนเลย แถมตรงนี้หลังบ้านนะก็ยังมีราวตากผ้าและก็เครื่องซักผ้าทำเองด้วย โอ้โห อยากตบมือให้ดังๆเลยนะเนี่ย น้องๆคนไหนสนใจ ID ของน้องคิม ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่ 3 ของวันนี้แล้วนะคะ เป็นผลงานของน้องไอดินค่ะ น้องทำเป็นโรงเรียนอนุบาลนั่นเองค่ะ แล้วก็สวยมากๆเลย โอ้โห พี่บุ้งกี่ไม่รู้จะยอ ID ไหนบ้าง ก็คือวันนี้สวยจริงๆนะ สวยทุกหลังเลยพี่บุ้งกี่การันตีเลยค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่สนามเด็กเล่นที่น้องไอดินทำขึ้นมาเองด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย แล้วก็เลือกสถานที่ได้ดีด้วยนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆของโรงเรียนนั่นเองค่ะ ภายในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องนอนของเด็กอนุบาลด้วยนะ ส่วนทางนี้ค่ะ เป็นห้องเรียนนั่นเองค่ะ สีสันสดใสมากๆเลยเด็กๆคงชอบเนาะ ส่วนทางนี้ก็เป็นโรงอาหารนะคะ มีซูชิให้เด็กๆกินด้วยนะ น้องไอดินนี่ใจดีมากๆเลย แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ โรงเรียนก็ต้องมีห้องน้ำนะ มีทั้งห้องน้ำชายและก็ห้องน้ำหญิงค่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจ ID โรงเรียนอนุบาลศรีนครของน้องไอดิน ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะ โรงเรียนสวยมาก มาต่อกันที่ผลงานชิ้นนี้เลยค่ะ เป็นผลงานของน้องนัทค่ะ เป็นร้านอาหารที่อยู่ริมทะเลท่าเรือนั่นเองค่ะทุกคน และแต่ละร้านนะน่ากินมากๆเลยน้องนัทจัดตกแต่งออกมาได้สวยมาก มีทั้งร้านส้มตำ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมทะเล ส่วนร้านถัดไปนะคะ ก็เป็นร้านไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างไก่ทอดไม้ละ9บาทเองนะ ขายเอาเลิกนะคะ 9 บาทได้9กำลังสวยเลยใช่ไหมคะน้องนัทส่วนการตกแต่งภายในร้านของน้องนัทนะก็สวยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ มีของเต็มตู้เย็นเลยเนาะ ID แต่ละ ID ของวันนี้นะคะ พี่บุ้งกียอมใจเลยนะ มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนทางนี้ค่ะก็เป็นร้านขายของชำนั่นเองค่ะ ที่สร้างติดๆกับร้านอาหาร น้องตั้งใจทำมากเลยนะคะ ทุกคนดูจากการจัดวางไอเทมสิคะ เรียงไอเทมได้สวยมากๆเลย แล้วก็มีโต๊ะคิดตังค์ด้วยนะ โดยรวมแล้วน้องนัทเก่งมากๆเลยค่ะ ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ร้านเหมือนจริงมากๆเลย มาต่อกันที่ผลงานชิ้นนี้เลยค่ะ เป็นผลงานของ ID ที่ชื่อว่า Lotus หรือว่า Vivo Vivo นะ น้องไม่ยอมบอกชื่อพี่บุ้งกี่สักทีเลยค่ะ ไม่ว่าจะรีวิวกี่รอบก็ไม่ยอมบอกชื่อเล่นเลยนะ รอบหน้าต้องใส่ชื่อเล่นด้วยนะคะ เจ้าของผลงานชิ้นนี้น่ะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ภายในบ้านของน้อง น้องอะไรดี จะให้พี่บุ้งกี่เรียกว่าอะไรดี น้องโลตัสแล้วกันนะคะ <laughs> เรียกตาม ID เลยเนาะ โอเค แหมก็ยังจะรู้ใจเนาะ ขนาดไม่โพสต์ชื่อก็ยังจะมีตู้เย็นและมีของเต็มตู้เย็น ถ้าน้องตั้งใจฟังพี่บุ้งกี่อยู่แล้วก็รอบหน้าเวลาโพสต์ ID ใส่ชื่อเล่นมาด้วยนะคะ น้องที่รัก โอเคค่ะ เป็นบ้านที่น่ารักดีนะคะ น้องโลตัส ส่วนทางนี้ก็เป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่บนชั้น2ของบ้านนะคะ บนชั้น2ของบ้านนี้ตรงพื้นบ้านนี่ก็เป็นแก้วเป็นกระจกด้วยนะทุกคน ซึ่งจะมองเห็นด้านล่างของบ้านด้วยนะ แหมความคิดดีนะคะ น้องโลตัส โอ้โห เรียกแปลกๆนะเนี่ย <laughs> พี่บุ้งกีก็งงๆอยู่ มีไหม มีคนที่ชื่อโลตัสจริงๆไหม <laughs> ส่วนทางนี้ค่ะก็เป็นห้องน้ำที่อยู่บนชั้น2นั่นเอง เป็นบ้านที่ตกแต่งออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะน้องโลตัส ถ้าน้องๆคนไหนสนใจ ID ขึ้นตามนี้เลยนะคะทุกคน มาถึงผลงานสุดท้ายค่ะ เป็นผลงานของแฟนคลับรุ่นดึกดำบรรพ์ของพี่บุ้งกีนั่นเอง ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าวิไลบิวตี้นะคะ เป็นร้านเสริมสวยของน้องฟ้าใสนั่นเองค่ะ น้องฟ้าใสนี่ก็ขยันสร้างและก็ฝีมือก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เก่งมากๆเลยค่ะน้องฟ้าใส เอาจริงๆก็เหมือนร้านเสริมสวยจริงๆนะคะเนี่ย มีมุมสำหรับทำงานให้ลูกค้าด้วยนะทุกคน แล้วก็มีมุมอ่านหนังสือนั่งรอเสริมสวยด้วยนะ ส่วนมุมทางนี้ค่ะขาดไม่ได้เลยเนาะก็ต้องเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะ น้องฟ้าใสทำร้านเสริมสวยออกมาได้ครบวงจรจริงๆนะคะ มีครบทุกอย่างเลย น้องๆคนไหนสนใจ ID ก็ตามนี้เลยนะคะ สุดท้ายพี่บุ้งกีขอฝากข้อความถึงเจ้าของคอมเมนต์นี้นะคะ น่าจะชื่อบิวนะ ว่าพี่บุ้งกีไม่รับรีวิว ID ของคนอื่นค่ะ ยังไงน้องบิวต้องไปสร้างเองแล้วก็เอามาให้พี่บุ้งกีรีวิวให้นะคะ เผื่อมีใครอยากจะรู้เนาะว่าพี่บุ้งกีรู้ได้ยังไง ก็ตอนโหลด ID ขึ้นมามันขึ้นชื่อช่องของคนอื่นขึ้นมาเลยอะค่ะ ยังไงการรีวิวก็ต้องทำตามกฎของช่องพี่บุ้งกีด้วยนะคะ คือผลงานชิ้นนั้นน้องต้องทำขึ้นมาเองค่ะ และเวลาคอมเมนต์ ID ก็ต้องแนบชื่อเล่นด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะคะ น้องๆทุกคน บ๊ายบายค่ะ